สวัสดีครับ วันนี้พ่อครัว ลอยจะเสนอการทำ ไก่ผัด ใบผักนะครับกับพริกใบผักนี่พริกเราเจียวพริกกระเทียม แล้วก็ไก่ ที่เราหั่นแล้วแล้วก็มีตับด้วย ใส่ไปเลย <coughs> กินใช้ได้เลยครับ <coughs> พริกนี่เราใช้เป็นพริกที่ซื้อจากญี่ปุ่นนะครับเป็นพริกตำละเอียดอร่อยดีครับเผ็ดด้วย แล้ว ผักเราก็จะมีนี่นะครับเห็ด คิโนโกะคิโนกิอะไรเนี่ยแล้วก็ หอมใหญ่แล้วก็ใบผักจากหลังบ้านกลิ่นมันก็ฉุนๆดีคล้ายกะเพราเป็นใบมัสตาร์ดไข่ดาวเราเจียวไว้ก่อนเลยนะครับให้กรอบนอกนุ่มในที่เราใส่ผัก เครื่องปรุงเราก็จะมีนี่แหละครับ fish sauce คือน้ำปลา หอยแล้วซอสหอยนางรม oyster sauce พริกไทย น้ำตาลนิดหน่อย อันนี้เราก็ผัดไป ผัดให้ไก่สุก พอไก่สุกเราก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา หอยนางรม น้ำตาลแล้วก็ใส่ใบผักเข้าไปสุดท้ายก็เป็นอันเสร็จพิธีครับขอบคุณครับ ครับเสร็จแล้วนะครับไก่ผัดพริกกระเทียมเห็ด แล้วก็ใส่ผัก เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้รสชาติก็ แซ่บดี เราก็ตัก ไว้บนข้าว นี่ แค่นี้พอ อันนี้เหลือไว้ตอนเย็น ให้ลูก ขอบคุณครับ นี่ครับ